ลงทะเบียนเนาะ โอเค
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมการพัฒนาด้าน Coding หุ่นยนต์และไมโครบิทขึ้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนของเรานะคะได้มีองค์ความรู้และทักษะเพื่อใช้ในการแข่งขันระดับประเทศต่อไปนะคะ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณภาคภูมิจิตวิชัยนะคะในการมาเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะดรชานันประภานะคะ ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้อำนวยการจิรพรปานทองมาเป็นพิธีมาเป็นประธานในการจัดอบรมในครั้งนี้
เรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนนครนายกวิทยาคม ในนามของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนนครนายกวิทยาคม ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้าน Coding หุ่นยนต์และไมโครบิทในวันนี้ ซึ่งการจัดงานมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก้ปัญหา และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ โดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ข้อ 2 เพื่อให้นักเรียนมีความสา มารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการสร้างสรรค์ผลงาน และมีความสามารถในการสื่อสาร ข้อที่ 3 เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะที่จำเป็น ได้แก่ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม การทำงานเป็นทีม ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี ผ่านการเรียนรู้แบบบูรณาการ ตามแนวทางสเต็มศึกษา ข้อที่ 4 เพื่อพัฒนาความสามารถของครู ในการจัดการเรียนรู้แบบแนวทางสเต็มศึกษา โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนี้ มีคณะครู กลุ่มสาระการรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำนวน 12 คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายรวม 21 คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดงาน และให้ข้อแนะนำแก่ผู้เข้าอบรมขอบคุณค่ะ
การเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาเป็นการเรียนรู้ที่เน้นการบูรณาการศาสตร์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ผ่านรูปแบบกระบวนการเรียนรู้เชิงวิศวกรรม เพื่อเน้นทักษะกระบวนการในการแก้ปัญหา โดยการเชื่อมโยงความรู้ที่มีทั้งหมด การประยุกต์ใช้แก้ปัญหาได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและการทำงานในอนาคต ซึ่งการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานับว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการศึกษาในศตวรรษที่ 21 เป็นการศึกษาเรียนรู้ที่เปิดกว้างทั้งทางด้านความคิด มุมมอง และการกระทำ ด้วยเหตุนี้ การศึกษาแบบสเต็มจึงตอบโจทย์เป้าหมายของการจัดการศึกษาในยุคนี้ เพราะมุ่งเน้นทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ ให้ดำเนินการไปด้วยดี ขอให้คุณครูคณะครูและนักเรียนทุกคน ได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง จากที่คุยกับท่านวิทยากรเมื่อสักครู่นี้เห็นว่าเป็นประโยชน์มากและคิดว่านักเรียนน่าจะให้ความสนใจ
กรของเรานะคะจบปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะแล้วก็ประวัติการทำงานของท่านก็คือท่านจะมีความรู้ความสามารถทางด้านสเต็มอย่างมากนะคะโดยเป็นกรรมการในการตัดสินการแข่งขันระดับประเทศมาแล้วหลายรายการนะคะโดยปัจจุบันท่านเป็นนักวิชาการอิสระนะคะเป็นวิทยากรค่ายสเต็มศึกษา วิทยากรในการอบรมเรื่อง Coding และไมโครบิทด้วยนะคะ
พี่สอบถามนิดนึงครับ coding มันมาจาก การเขียนโปรแกรม ในห้องเรียนเนี้ยห้องเรียน STEM หรือห้องเรียน STEAM Creative Classroom หรือว่า Maker Space จริงๆคือความหมายเดียวกัน ฝึกให้เราพัฒนาตัวเองทักษะต่างๆเพื่อเอาไปใช้งานหรือแก้ไขปัญหาครับดังนั้นตัวอย่างในนี้ครับของน้องคนนี้ น้องนี้ครับ เขาสร้างอุปกรณ์หรือสร้างนวัตกรรมขึ้นมาหนึ่งอย่างครับ
โมเดลซิโก้นะคะ แล้วก็ได้ออกแบบมาเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นค่ะ แล้วเมื่อออกแบบจากโมเดลซิโก้แล้วเนี่ย ก็ได้ออกแบบมาเป็นวัสดุจริงใช้วัสดุจริงในการออกแบบนะคะ ก็คือท่อ PVC ค่ะ ที่ให้ความแข็งแรง และหลังจากนั้นนะคะ ก็นำส่งเข้าประกวดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขต และเหรียญเงินระดับภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องๆทำความเข้าใจวิธีการสร้างน้องก็จะสามารถสร้างอุปกรณ์จริงออกมาใช้งานได้ ให้ทายว่าเขาทำหน้าที่อะไรในห้องนี้ อันนี้ยื่น port โดยตรงครับไปแล้วครับให้ทายว่าเขาทำหน้าที่อะไรในห้องนี้ครับ แต่พวกนี้ครับจะมี concept ไอเดียในการนำเสนอค่อนข้างจะดี การบริหารการจัดการต่างๆครับเวลาเพื่อนจะไป present ควรจะนำเสนออะไรบ้างเขาจะคนแนะนำทั้งหมดเลยครับแม้แต่น้องอีกหนึ่งคนครับ อีกหนึ่งคน อันนี้เข้าธรรมศาสตร์ชอบต่อและชอบเล่นด้วยแต่ก็ยังอยู่ในสายทางการแพทย์ สร้างอุปกรณ์ครับจำเป็นต้องมีทักษะทางวิทยาศาสตร์ ทางสายวิศวกรรมแต่ก็ต้องมีความรู้ทางด้านทางการแพทย์ครับไม่งั้นจะสร้างเครื่องมือแพทย์ได้ยังไง แต่เราใช้ไม่ครบนะครับเรายังใช้ไม่ครบ
เค อ๋อ
ข้อกำหนดการใช้อยู่ เนื่องจากตำแหน่งต่างๆครับมันมีอิสระในการใช้งานครับได้ครับมาโชว์หน่อยครับผมว่าขึ้นมาครับ ว่าขึ้นมาโชว์หน่อย ว่าขึ้นมาโชว์หน่อยครับ จริงๆบอร์ดมันแค่นี้ ดังนั้นที่เขาต่อด้านบนเพื่อที่อัปโหลดโปรแกรมครับ ถ้ามันตก บางทีมันอัปโหลดไม่ได้เลยบอกให้ทำงานเช็คมันก่อนครับดูรูปมันก่อน อันนี้ดูคร่าวๆครับ มันเอียงอยู่ไหมจริงเซนเซอร์ที่อยู่ในโรงเรียนเราครับ ที่เรามีเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้น้องๆเอาเซนเซอร์มาครับที่พี่ให้ไปครับอันไหนที่น้องคิดว่าเป็นเซนเซอร์ครับหยิบออกมาครับเซนเซอร์ที่มีอยู่ในบล็อกลองดูนะครับดูในมือที่ อยู่ในมือที่ครับอย่างแรกสีน้ำเงิน บล็อกสีน้ำเงินครับกับปุ่มกด วันนี้ที่เซนเซอร์ที่เรามีที่พี่หาเจอในห้องนี้ อีกหนึ่งส่วนครับเซนเซอร์ตรงนี้ครับคือ input มันต้องมีการแสดงผลก็คือ output ครับ output เราแสดงผลได้จากหน้าจอถ้าเว็บไซต์ microbit.org ครับกลุ่มไหนเข้าไม่ได้บ้าง เข้าได้ทุกกลุ่มนะครับ3จุดด้านล่าง อันนี้เดี๋ยวเราทำการดาวน์โหลดโปรแกรมครับเข้าเครื่องได้เลย กดดาวน์โหลดได้เลยครับกดคำว่าดาวน์โหลดได้เลย อีกหนึ่งวิธีครับสำหรับเทคโนโลยีต้องการที่จะให้เชื่อมต่อ
ยอดเยี่ยมครับ
อีกหนึ่งวิธี ยังอีกหนึ่งวิธีครับที่ดูนะครับ กดดาวน์โหลดแอปมาพิมพ์ชื่ออะไรครับ
อีกแล้ว
แต่ครับพิมพ์แต่
อ่ะ
เราเข้ามาสองครั้ง กดเข้ามาครับ
มือมาเป็นเลขอะไรหนึ่ง
แต่คำสั่งยังไง ทำอะไรนะครับสิ่งมันต้องแรกคืออะไรครับ เพราะอะไร ดูหน้าจอก่อน แปลว่าอะไร ถ้าพี่เราดูนะครับ
มือมาบัง ไฟจะติดเอามือออกไฟจะดับโอเคยอดเยี่ยมครับ อันนี้คือหมุนอยู่ ก็คือเปิดมันจะ หยุด แล้วมือบังมันจะ หมุนโอเค มันหมุนได้ไหนลองบังสิ บังก็คือขึ้นหนึ่งมันจะหมุนเอามือออก มันก็จะหยุดโอเคยอดเยี่ยม
พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้หรอ
มันไม่อินเตอร์
มันไม่อินเตอร์
ว่า
ก็ได้พอดี เป็นห้องเนี้ยแต่แค่เนี้ย ได้ใช่ครับ อันนี้
ได้ลอกแล้วนี่ โอเคตรงนั้นปุ๊บเลยไปปั๊บ delay เท่าไหร่5 วิ มันก็จะกระดกขึ้นขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นแล้วโอเค ขยับแล้ว ได้มันจะโอเคตอกขึ้นตอกลงได้ โอเคเพิ่มลด speed ได้ โอเคยอดเยี่ยมครับ มันมีอะไรบ้างมียางมีสายพาน โอเคหยอดเหรียญตกไป กระดกก็จะออกมาอ๋อยอดเยี่ยมครับ อันนี้ servo หมุน โอเคอาจจะทำ เครนกำลังก่อสร้างโอเค
พับหน้าจอคอมก่อน พับหน้าจอคอมออกก่อนครับอย่าเพิ่งก่อน นั่งที่ครับนั่งที่ เมื่อเช้า เรามาทำความรู้จักอุปกรณ์ว่ามัน coding ได้ยังไงมันควบคุมได้ยังไง ตอนบ่ายครับเราเอามา apply มาใช้แต่สิ่งที่เราขาดก็คือความรู้พื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ ตอนนี้พอเราลงมือปฏิบัติครับเราจะเจอปัญหา อุปกรณ์ไม่หมุนบ้างมันไม่พอดีบ้างอันนี้มีแน่นอนเดี๋ยวพี่จะแชร์มาให้ ในปีหน้านะครับในปีหน้า แต่ปีนี้มันมีเวทีแข่งขันที่นนทบุรี ขอนแก่น อันนี้ถ้าจังหวัดเขาเปิดให้จังหวัดอื่นเข้าร่วมได้อาจจะส่งจดหมายเชิญมานะครับ ตัวโจทย์เสร็จหมดแล้วจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกา ถ้าน้องสนใจส่งจดหมายมาให้นะครับ
นะครับผู้ที่มาสอนที่โรง สุวิชานะครับก็ที่มา บรรยายแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำในการ ต่ออุปกรณ์ STEM ในวันนี้นะครับก็ ขอบคุณมากครับก็ได้รับความรู้มากมายนะครับในวันนี้ แล้วก็ได้เห็นสิ่งเรียนมากมายนะครับน่าสนใจนะครับผมแต่ละทีมก็ เตรียมไปเป็น inspiration ในการทำสิ่งต่างๆต่อไปเยอะเลยครับผมก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ